แต่ถ้าเป็นไปได้ให้ลองสำรวจที่สาเหตุก่อนในกรณีของคนที่ไม่รู้จริงๆว่าจะเริ่มจากตรงไหนเราต้องกลับมาดูครับว่าตัวเราเองครับรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้แต่อาจจะเป็นเพราะเรามีความเป็นเด็กแอบแฝงอยู่ในนั้น
อ๋อครับ
มันเหมือนคนสองคนที่จูงมือกันไปแล้วก็ไปเสพความสุขในสวนสนุกนะครับ
คุณกำลังฟัง Alljit Podcast และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเปิดพอดแคสต์จะมีเราอยู่เป็นเพื่อนเสมอ รู้สึกเหนื่อยกับชีวิตคู่ รู้สึกเบื่อกับชีวิตคู่ แต่ไม่ได้อยากเลิกทำอย่างไรดี ผมเชื่อว่าชีวิตคู่นะครับ เราก็มักจะเจอช่วงเวลาหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่เสมอนะครับ จะมากหรือจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัญหานั้นๆนะครับว่า เป็นเสมือนกับบททดสอบระหว่างทางนะครับ เป็นขวากหนามระหว่างทางที่เราจะต้องพบเจอ ไม่ว่าปัญหาจะ เกิดจากการไม่เข้าใจกัน เกิดจากรักอิ่มตัว หรือเกิดจากทัศนคติที่ไม่ตรงกันในบางเรื่อง ในตรงนี้นะครับ ในสาเหตุตรงนี้ก็อาจจะแปลเปลี่ยนนะครับ เป็นความเบื่อ หรือว่าความเหนื่อยในชีวิตคู่ครับ ทีนี้ผมเลยอยากจะสอบถามคุณแม็กนะครับ พอดีผมได้หยิบยกคำถามมาจากเพื่อนๆท่านหนึ่งนะครับ เขาถามมาว่าเขารู้สึกเหนื่อยกับชีวิตคู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้อยากเลิกนะครับ เขาจะมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ ชีวิตคู่นั้นกลับมาเหมือนเพิ่งคบกับแฟนใหม่ๆอีกครั้งนะครับ
อืมครับอันดับแรกต้องตัดคำว่า กลับมาเหมือนคบกับแฟนใหม่ๆก่อนนะครับ
ครับ
เพราะเราไม่สามารถย้อนสิ่งที่เดินมาถึงวันนี้ให้กลับไปเหมือนเดิมได้
ครับ
เพราะว่าบางทีอย่างที่ผมบอกมันมีโปรโมชั่นมี honeymoon period แต่มันอาจจะได้ใกล้เคียงอะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราตั้งเป้าของอนาคตว่าให้เหมือนอดีตเนี่ยครับ
ครับ
อดีตไม่มีทางเป็นเป้าหมายของอนาคตได้
อืมครับ
อดีตก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว อนาคตคือผลลัพธ์ของปัจจุบันในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องยกเป้านี้ออกไปก่อน นะครับ พอเราพูดว่ารู้สึกเหนื่อยกับชีวิตคู่เนาะเบื่อเนาะแต่ก็ไม่ได้อยากเลิกทำยังไงดี จริงๆมันจะมี2 part นะครับ part ที่สร้างความเหนื่อย part ที่สร้างความเบื่อขึ้นมา
อืมครับ
กับ part ที่ทำให้เราไม่ได้อยากเลิก
ครับ
มันจะเป็น2ส่วนที่แบบผสมกลมเกลียวเกี่ยวข้องกันอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยครับจริงๆก็ สำรวจตรงไหนก่อนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ฟังจะถนัดนะครับ แต่ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผม ไม่เคยเจอประสบการณ์ตรงนี้เหมือนกันแต่เวลาทำงานก็จะเจอคนมาปรึกษาเนาะ ในการทำงานผมก็จะให้ผู้รับบริการเลือกของตัวเองครับว่าอยากจะ สำรวจส่วนไหนหรือดูว่าเขาหนักในส่วนไหน
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ให้ลองสำรวจที่สาเหตุก่อนในกรณีของคนที่ไม่รู้จริงๆว่าจะเริ่มจากตรงไหน
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่มีต้นเหตุ มันคงไม่ได้พามาถึงปลายเหตุที่เป็นณวันนี้
ครับ
ปลายเหตุที่พูดถึงไม่ใช่จุดที่ไม่รู้ว่า จะทำยังไงดีหรือจุดที่แบบไม่ได้อยากเลิกแต่มันมีจุดที่แบบพามาถึงเนี่ยครับ
ครับ
เราต้องกลับมาดูครับว่า ตัวเราเองครับรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้
อืมครับ
ต้องดูอันนี้ก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกครับความรักมันเป็นสิ่งที่ไปเรื่อยๆมันคือการวิ่งมาราธอน แล้วทุกคนล้วนเปลี่ยนแปลงและเติบโตอยู่เสมอๆในวันหนึ่งความรักที่มันรู้สึกแบบดื่มด่ำแล้วก็ชุ่มฉ่ำอาจจะไม่ใช่เพราะเราหรือว่าคนรักหรอกแต่อาจจะเป็นเพราะเรามีความเป็นเด็กแอบแฝงอยู่ในนั้น
ครับ
มันเหมือนคนสองคนที่จูงมือกันไปแล้วก็ไปเสพความสุขในสวนสนุกนะครับแต่วันหนึ่งที่โตขึ้นความรับผิดชอบงานมันมากขึ้น
ครับ
เราอาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้จะต้องเข้าสวนสนุก แต่เราอยากอยู่ในจุดที่ เป็นการทำงานอยู่กับชีวิตที่เป็นรูทีนแล้วก็ enjoy กับอะไรแบบนั้นเพราะนั้นความสุขมันก็จะเปลี่ยน
อืมครับ
บางทีความเบื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออะไรแย่ไปแต่แค่ว่าชีวิตคุณก้าวมาข้างหน้าแต่คุณไม่ได้มีความสุขกับชีวิตที่ก้าวมาข้างหน้าเท่านั้นเองเหมือนความสุขมันตกค้างและตกหล่นอยู่ตรงนั้นมันเลยต้องกลับมาดูก่อนว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ค่อยๆพาตัวเองเดินทางย้อนกลับไปในวันที่เริ่มต้นของความสัมพันธ์แล้วก็ ค่อยๆพิจารณาค่อยๆดูมันเป็นไปยังไงอันนี้ถ้าคุยกับนักจิตนักจิตก็จะเป็นคนถามให้เพราะนักจิตเองยังไม่เคยรู้ไงว่าคุณเจออะไรมาบ้าง
อืม ครับ
นักจิตเองก็ต้องเดินทางไปในห้วงเวลาของความสัมพันธ์คุณแต่นี่คุณไม่ได้คุยกับนักจิตงั้นคุณคุยกับตัวเองคุณก็พาตัวเองเดินทางไปในห้วงเวลาของ ความสัมพันธ์
ครับ
แล้วคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นไปเป็นมายังไง ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงเบื่อตอบยากมากแต่พอถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ยไม่ต้องมาถามนะทำไมถึงเบื่อแต่ดูไปเลยว่า
ใช่ใช่ครับ อืม
ดูกลมๆยาวๆรู้สึกยังไง พอดูไปเรื่อยๆพอดูไปมากๆคุณจะเจอจุดที่มันเอ๊ะกับใจครับเหมือนมันมาสะกิดแล้วก็ถามตัวเองในจุดนั้นว่าคุณรู้สึกยังไง
ครับ
แล้วคุณจะเจอเลยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้คุณจะรู้ว่า อะไรมันไม่ใช่ตรงไหนอะไรมันใช่ยังไง แล้วพอคุณรู้มากๆรู้ในทุกช่องที่แบบมันใช่ ที่คำตอบมันออกมา คำตอบที่มันรวบรวมกันมันจะให้น้ำหนักสองฝั่งว่าเนี่ยคือความรู้สึกที่ใช่และนี่คือความรู้สึกที่ไม่ใช่ใช่หมายถึง ความรู้สึกทางบวกที่ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ต่อ
ครับ
ไม่ใช่คือความรู้สึกที่ไม่ได้ไปในทิศทางบวกและอยากให้ความสัมพันธ์นี้จบลงหรือมันทำให้เราไม่ได้ enjoy และมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้ผิดที่เขาด้วยนะแต่ที่ผมบอกมันก็มีหลายๆอย่างแต่พอคุณเห็นภาพรวมเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
มันก็จะทำให้คุณได้เห็นความรู้สึกตัวเองชัดมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณได้มองเห็นความสัมพันธ์ ได้ละเอียดอ่อนมากขึ้นแล้ว พอเป็นภาพรวมๆคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง จนบางทีเราอาจจะค้นพบแล้วว่าเออว่ะที่เบื่อเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เพราะอันนี้ที่คิดแต่แรกแต่มันเป็นเพราะสิ่งที่เรามาค้นพบผ่านการสำรวจของตัวเอง
อืมครับ
คำตอบของการเบื่อมันเลยจะได้มาโดยที่ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงเบื่อหรืออะไรทำให้เบื่อแต่เป็นการย้อนกลับมาดูเนื้อหาในความสัมพันธ์เนื้อหาทางความรู้สึกที่เรามีอยู่กับความสัมพันธ์นี้ พอมันเห็นจนชัดมันจะได้คำตอบว่าอะไรที่สร้างความรู้สึกเบื่อขึ้นมาเพราะความรู้สึกเบื่อมันเหมือนแบบ เหมือนเป็นพื้นผิวของมหาสมุทรนะครับแต่พื้นผิวนี้มันมี น้ำที่อยู่ลึกลงไปอีก สีผิวที่เราเห็นของมหาสมุทรนี้มันได้รับการสะท้อนจากแสงแดดท้องฟ้าเอยหรืออนูน้ำที่อยู่ภายในมันสะสมมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นพอเราเห็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของมันเนี่ยครับจะทำให้เราเข้าใจถึงพื้นผิวตรงนี้ มันจะทำให้เราได้เข้าใจว่าความเบื่อมันมาจากองค์ประกอบไหนของความรู้สึกไหน
ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่ถูกสร้างมาจากหลายๆความรู้สึกในความสัมพันธ์ที่มัดรวมกันมาอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ซึ่งแน่นอนนี่คือจุดที่ทำให้เราเบื่อแต่จะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าคือจุดที่ใช่ นั่นจะเป็นเหตุผลที่หลงเหลือไว้และคือคำตอบว่าทำไมคุณถึงไม่อยากเลิก
อืม
อันนี้คือแบบตอบแบบเอาแบบง่ายๆเลยนะ
ครับ เพราะถ้าความเบื่อถ้าถามว่าเบื่อจากอะไรเราคงตอบไม่ได้นะครับแต่เราก็คง
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปดูลึกๆนะครับว่า อะไรคือ สาเหตุนะครับ
ใช่แล้วพอทำอย่างนี้เราจะได้ทั้งสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงเบื่อแล้วทำไมเราอยากจะอยู่ต่อ อย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
เพราะว่าเนี้ยถ้าลง in detail มีเยอะมากครับบางคู่ก็แบบอยู่ต่อด้วยเหตุผลบางอย่างบางคู่ก็เชื่อว่าไม่อยากเลิกนะ
อืมเยอะ ครับ
แต่ก็อยากเลิกแหละแต่รู้สึกเกรงใจพ่อแม่แบบนี้ก็มีฮะ
อ๋อครับเป็นเรื่องพันธะอื่น
มันจะมีหลายหลายเหตุผลแต่พอคุณดูปุ๊บเนี่ยก็จะเห็น
ๆครับ
แต่ เหนือสิ่งอื่นใด บางครั้งบางคนเห็นปุ๊บแล้วมันยังไม่ได้คำตอบอะครับ มันเป็นเพราะการขาดองค์ประกอบสำคัญไปข้อหนึ่ง ถ้าคนที่มีข้อนี้จะแทบเกือบ 100% นะผมกล้า confirm ว่าเกือบ100นะจะตอบได้แบบที่เราคุยเมื่อกี้เลยสรุปแล้วจบ
ครับ
แต่ถ้าคนขาดข้อนี้หรือไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าจะตอบอะไรไม่ได้เลย
อืมครับ
นั่นก็คือคำถามที่ว่า ใจคุณยังอยู่กับเขาไหม
อ๋อครับ
คำว่าใจยังอยู่อ่ะไม่ได้หมายถึงคุณยังรักเขาอยู่นะ มันมีองค์ประกอบเยอะกว่านั้น เขายังเป็นคนที่ใช่อยู่ไหมทัศนคติยังตรงกันอยู่ไหมไลฟ์สไตล์ยังได้อยู่ไหมแนวคิดยังได้อยู่ไหม ทุกๆอย่างมันยังมีอยู่เหมือนเดิมไหม อาชีพการงานการยอมรับซึ่งกันและกันการตอบสนองความรู้สึกเรื่องเซ็กความสัมพันธ์กันทุกๆอย่างอะครับ
อ๋อหลายเรื่องเลยครับ
ถ้ามันมีหลายๆเรื่องอยู่ในนั้น มันจะทำให้ใจคุณยังอยู่ เพราะฉะนั้นคำว่าใจยังอยู่ไม่ใช่แค่ความรักใจจะอยู่มันใช้แค่ความรักอย่างเดียวไม่ได้ครับความรักมันเป็นแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้น
อืม
บางคนเลิกกันทั้งๆที่ยังรักก็มีเพราะใจมันไม่อยู่แล้วมันมีแค่ความรัก
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเลยต้องมาถามตัวเองว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยใจเรายังอยู่กับเขาเปล่าวะ ถ้าใจมันไม่อยู่ มันจะทำให้เสียงที่สร้างความเบื่อนั้นหนักแน่นมาก มันจะตอบได้เลยว่าทำไมคุณถึงเบื่อ
อ๋อครับ
แต่ถ้าใจคุณยังอยู่ มันจะทำให้เสียงของเหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่เลิกหนักแน่นได้เหมือนกัน มันจะทำให้ตาชั่งเอียงก่อน แล้วคุณก็ต้อง มันจะต้องเอียงโดยอัตโนมัติแล้วค่อยๆข้ามมันดูอีกฝั่งทีละเล็กทีละน้อย
อืมครับ ครับ
แล้วคุณจะได้สำรวจทั้งสองฝั่ง เท่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น
ถ้า ครับ
เรื่องของความสัมพันธ์นะครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากความรู้สึก มันมาจากความเสน่หา ความชอบ ความหลงไหล การหลงรักซึ่งกันและกัน แต่การดำรงอยู่ของมัน มันไม่ได้ดำรงอยู่แค่สิ่งสิ่งนี้
ครับ
มันประกอบไปด้วยความเข้ากัน ไลฟ์สไตล์ ความคิด ทัศนคติ อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่คุณเอามาผสมและสร้างพื้นที่ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ถ้าพูดกันจริง ๆ แล้ว อย่าตัดสินใจด้วยความรู้สึกอย่างเดียว เพราะมันใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ถ้าใช่ครับ มันจะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง แต่ถ้ามันไม่ใช่ องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างก็จะไม่ใช่ ซึ่ง
อืม
ผมกล้าพูดว่าความใช่ มันมีแค่ความรักอย่างเดียวไม่ได้ เราสามารถรักคนที่ไม่ใช่ได้เหมือนกัน
อืมครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ใช่ ซึ่งถ้าใช่จริง ๆ ต้องมีความรักด้วย
<chuckles> ครับ
บางทีมันใช่แต่ยังใช่ไม่จริงอะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันประกอบรวมกันปุ๊บ คนคนนั้นจะได้ใจเราไป ใจเราจะอยู่กับเขา
อืมครับ
ซึ่งถ้าใจเราไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีเหตุผลที่พอฉุดรั้งเราอยู่ แต่เราจะรู้ได้ว่าใจเราไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว แต่ถ้าใจเรายังอยู่
อืม
มันอาจจะมีเหตุผลที่อยากให้เราไป หรือเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุข
<chuckles> ครับ
แต่ที่อยู่อ่ะพอใจเรามันยังอยู่ตรงนี้ มันก็จะเห็นภาพแบบ
อืมครับ
ชัดมากขึ้น ชัดมากขึ้น แต่ในส่วนของ in detail ผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังเอาไปสำรวจได้มากขนาดนี้จะเห็นได้ด้วยตัวเอง ก็เหมือนที่ผมบอกครับบางที
อืมครับ
attitude เราเปลี่ยนไปมุมมองชีวิตเราเปลี่ยน ความรักมันก็ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าเนาะ และอีกอย่างการมีความสุขในแบบที่เปลี่ยนไปจากเดิม จริงๆผมถือว่ามันคือความก้าวหน้าของความรักนะฮะ
ครับ
ผมคิดคำนึงได้ในช่วงปีนี้ ความรักที่ดีคือความรักที่มีวุฒิภาวะครับ ความรักที่เปลี่ยนไปด้วยความสนุก ความครื้นเครง ความเฮฮา หรือว่าความเอาแต่ใจ การสปอยกัน เป็นความรักแบบเด็กๆ
อืมครับ
ซึ่งความรักแบบนี้เป็นเหมือนจุดที่ เหมือนเรามาดูดอกไม้ไฟอะครับ แต่ไม่มีใครดูดอกไม้ไฟทุกวัน
ครับ
ไม่มีใครมีความสุขกับการยืนดูดอกไม้ไฟใน 365 วันตลอด 24 ชั่วโมง แต่มันก็ต้องมีบ้างนานๆที
ครับ
เพราะฉะนั้นการมีความรักแบบวุฒิภาวะคือคุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับความรักในวันที่ตัวตนของคุณเป็นผู้ใหญ่ และอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมอาจจะเสริมในทัศนคติส่วนตัวว่าบางครั้งความรักคุณไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่คุณลืม เรียนรู้และลืมมองว่าตัวคุณโตเป็นผู้ใหญ่
อืมครับ
จนลืมที่จะเรียนรู้การมีความสุขกับความรักในแบบที่คุณเป็นผู้ใหญ่
ครับ
นี่นะฮะ
ถ้าผมวิเคราะห์จากคำถามนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเบื่อแต่ว่าไม่ได้อยากเลิกแสดงว่าตาชั่งค่อนข้างที่จะเอียงแต่ตาชั่งที่ยังหนักกว่าก็คือเรื่องใจยังอยู่กับเขาอยู่ก็เลยไม่ได้อยากเลิกแต่แค่ความรู้สึกเบื่อนั้นทำให้ตาชั่งมันเอียงก็ลองให้เขาลองกลับไปวิเคราะห์ว่าอะไรคือหัวใจที่ เสียงนั้นดังขึ้นมาอะไรที่ทำให้เสียงนั้นดังขึ้นมาเพราะความเบื่อจริงๆแล้วนะครับอาจจะแปลหรือว่าอาจจะให้สาเหตุที่แท้จริงไม่ได้มันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุรวมกันจนกลายเป็นความเบื่อก็ได้ ก็อยากให้คุณผู้ฟังนะครับลองคิดดูนะครับว่า ใจของคุณผู้ฟังนั้นเปรียบเสมือนกับตาชั่งนะครับลองชั่งน้ำหนักดูครับระหว่างว่าใจเราอยู่กับเขาไหมแล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งที่ไม่อยากอยู่กับเขาเข้ามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองชั่งดู ถ้าเกิดว่าเราทำแบบไหนเราอยู่ตรงไหนแล้วเรามีความสุขผมแนะนำว่าเราก็อยู่ตรงจุดนั้นดีกว่านะครับ Alljit Podcast